ไปกันอีกเรื่องหนึ่งครับนี่ท่านผู้ชมครับบางทีเนี่ยเรายืนอยู่บนท้องถนนนะครับหรือว่าเดินปะปนกับคนทั่วๆไปนะครับไม่ว่าจะเป็นที่ชุมนุมชนหรือว่าตามสถานที่ต่างๆนะครับเกิดกับเหตุการณ์นี้ครับที่เกิดขึ้นนะครับกับนะหนุ่มเขาเรียกว่ามีการป่วยทางจิตนะครับเกิดขึ้นนะครับทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับได้จับกุมนะครับหนุ่มผู้ก่อเหตุแทงรปภ.นะครับดับนะครับญาติเผยอย่างนี้ครับว่าเพิ่งพ้นคุกมาด้วยนะครับแล้วก็อยู่ในระหว่างการรักษาอาการทางจิตนะครับแล้วก็ชอบโวยวายทำร้ายร่างกายนะครับคนเครือญาตินะครับจนกระทั่งต้องขังไว้ในบ้านครับขณะที่แม่ของเหยื่อนะครับผ่านมาเจอนะครับต้องบอกว่าน้ำตานี่แทบจะเป็นสายเลือดเลยทีเดียวนะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นวันนี้ครับเวลาประมาณสัก 7 นาฬิกาเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับของสภ.รัตนาธิเบศรนะครับได้รับแจ้งอย่างนี้ครับว่ามีหนุ่มคนหนึ่งนะครับเพิ่งพ้นคุกมานะครับแล้วก็มีอาการทางจิตเวชนะครับได้ก่อเหตุใช้อาวุธมีดเนี่ยแทงรปภ.เสียชีวิตนะครับแล้วก็ถูกจับกุมได้ในบริเวณที่เกิดเหตุนะครับก็คือบริเวณของคลองบางตลาดนะครับตำบลท่าทรายอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีครับพร้อมกับเจ้าหน้าที่ของหน่วยการแพทย์นะครับและก็สถาบันนิติวิทยาศาสตร์แล้วก็เจ้าหน้าที่ของมูลนิธินะครับป่อเต็กตึงได้รีบรุดครับไปตรวจสอบอย่างที่เกิดเหตุนะครับที่เกิดเหตุนะครับก็อยู่บนบริเวณสะพานชุมชนบางตลาดนะครับพบผู้เสียชีวิตนะครับทราบชื่อต่อมาว่าชื่อนายเติมศักดิ์นะครับไทยเจริญพงศ์นะครับอายุ 46 ปีนะครับอาศัยอยู่ที่บ้านเลขที่ 159 นะครับซอยติวานนท์ 54 ตำบลท่าทรายอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีครับนอน เสียชีวิตนะครับและก็บริเวณดังกล่าวยังพบนะครับต้องบอกว่าถูกอาวุธมีดแทงเข้าที่บริเวณลำคอหน้าอกและก็หัวไหล่จำนวน3แผลนะครับใกล้ๆกันนะครับก็ยังพบมีดปลายแหลมนะครับยาวประมาณสัก50 เซนนะครับซึ่งตกอยู่นะครับแล้วก็พบรถจักรยานยนต์ที่จอดอยู่บนสะพานส่วนผู้ก่อเหตุนะครับก็ได้ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยควบคุมตัวได้และก็นำตัวนะครับส่งพนักงานสอบสวนของสภ.รัตนาธิเบศรนะครับทราบชื่อต่อมานะครับว่าผู้ก่อเหตุรายนี้ชื่อนายมานะเมฆสุวรรณนะครับอายุ 31 ปีและก็มีอาการป่วยทางจิตนะครับเพิ่งต้องบอกว่าจากประวัติการรักษานะครับก็รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลศรีธัญญานั่นเองนะครับทางด้านนายสุภชัยนะครับซึ่งอายุ 35 ปีนะครับเป็นเจ้าหน้าที่ของมูลนิธินะครับก็ได้กล่าวอย่างนี้ครับว่าได้รับแจ้งว่ามีผู้ถูกแทงเสียชีวิตนะครับจึงเดินทางมาตรวจสอบนะครับยังจุดเกิดเหตุก็พบผู้เสียชีวิตนะครับนอนอยู่นะครับแล้วก็ในบริเวณนั้นนะครับก็ถูกทำร้ายที่บริเวณลำคอหน้าอกและก็หัวไหล่นะครับตั้งแต่ใต้สะพานและก็มาเสียชีวิตนะครับด้านบนทางเท้านั่นเองนะครับผู้ก่อเหตุนะครับก็ถูกจับกุมนะครับแล้วก็มีลักษณะนะครับเป็นผู้ป่วยทางจิตนะครับจากการสอบถามนาง ปราณีนะครับอายุ 59 ปีนะครับซึ่งเป็นอาของผู้ก่อเหตุนะครับก็ได้กล่าวอย่างนี้ครับว่าคนแทงเนี่ยคือนายมานะเนี่ยนะครับได้ออกจากคุกมาตอนไหนไม่ทราบนะครับแต่ว่าตอนกลางวันเนี่ยก็จะมีคนดูแลแต่พอตกกลางคืนนะครับไม่มีใครกล้าจะอยู่ด้วยนะครับจะต้องทำการล็อกบ้านนะครับหรือว่าขังนายมานะไว้นะครับและก็ชอบนายมานะเนี่ยชอบมีลักษณะที่ชอบเอะอะโวยวายนะครับแล้วก็กินยารักษาตัวนะครับของโรงพยาบาลศรีธัญญามาตลอดนะครับมาระยะหลังนี้อาจจะขาดยาก็ได้นะครับส่วนผู้ตายนะครับก็ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าทางญาติของผู้แทงนะครับไม่ทราบไม่รู้จักกันมาก่อนเลยนะครับขณะเดียวกันนะครับนางกิมเตียงนะครับมั่นคงนะครับซึ่งเป็นแม่ของผู้เสียชีวิตเนี่ยนะครับก็ได้กล่าวทั้งน้ำตาว่าลูกชายของตนเองเนี่ยนะครับไม่รู้จักกับคนแทงมาก่อนนะครับลูกชายเนี่ยทำงานเป็นรปภ.นะครับแถวเกษตรนะครับแล้วก็อาศัยอยู่กับตนนะครับลูกเนี่ยหายไปนะครับไม่กลับบ้านนะครับแต่ว่าระหว่างที่ตนเองนั้นอยู่กับบ้านนะครับก็มีลางสังหรณ์นะครับเกิดขึ้นนะครับแล้วก็จึงเดินออกมาก็พบเหตุการณ์แบบนี้นะครับทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับก็ได้นำตัวผู้ก่อเหตุเนี่ยไปสอบสวนนะครับที่สภ.รัตนาธิเบศร์นะครับเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปไปฟังเสียงกันสักนิดหนึ่งครับ
มีผู้ถูกแทงได้รับบาดเจ็บ ก็เลยมาตรวจสอบที่เกิดเหตุครับ พอมาถึงมาเจอ ก็เห็นเขาเสียชีวิตแล้ว แล้วทีนี้ผู้ก่อเหตุอยู่ใต้สะพาน ผมไม่รู้ว่าเขามาทำอะไร แต่ว่ามาแล้วมาโดนแทงจากข้างล่างตรงใต้สะพานตรงนู้นนะครับ แล้ววิ่งขึ้นมาเสียชีวิตข้างบนนี้ ผู้ก่อเหตุจับได้แล้วครับ ยอมมอบตัว
แล้วโดนปะเห็นโดนประมาณกี่แผล
เท่าที่ดูเบื้องต้นที่ยังไม่ได้ดูรายละเอียดนะครับ ที่มีโดนมีอยู่2แผล มีตรงคอที่หนึ่งแล้วก็ตรงหน้าอกที่หนึ่ง
อ๋อ